กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับใครนะคะอยากเข้าไลน์นะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ เก้าเก้า นะคะพี่น้อง เก้าเก้า เดือนนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรนะคะ ถ้าหมดโปรแล้วก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะจ๊ะพี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ อยู่ในกลุ่มก็จะเป็น แนวทางทูบนะคะ ก็จะมีของตาไข่แล้วก็น้องที่สุสานนะคะ แอดมินไปจุดที่สุสานนะคะ จุดประมาณตีสี่นะคะ พี่น้องตีสี่ครึ่งนะคะแอดมินจุดแท่งเดียวนะคะที่สุสาน แล้วก็ไปจุดคนเดียวนะคะ แอดมินไม่ได้จุดหลายแท่งนะคะ จุดแค่แท่งเดียวแค่นั้นนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ก็ลองแอดมานะคะ โอ้ยพี่น้องพูดถึงก็ขนลุกฟู่เลยนะคะ วันจันทร์นะคะ แอดมินจะไปขอน้องนะที่สุสานนะคะเนาะ ดูว่าน้องจะให้ฮานอยหรือให้รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ ใครอยากได้แนวทางทูบน้องนะคะสำหรับชุดวีนนะคะ ก็จะมีสี่ มีห้า มีเก้า มีสอง มีเจ็ด แล้วก็มีหกนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ มินให้เด่นไปที่สี่นะคะ ชอบสี่เราก็มารูดสี่กันนะคะ พี่น้อง พี่น้องดูเงินลาย ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ไม่สิบเจ็ดสองรอบสี่แปด สี่เก้านะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะที่แอดมินเน้นและแอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่เก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า